สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็อยู่ที่บ้านดอนจิกครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณห์ซาวด์ครับ อ่ะตอนนี้ออนทัวร์สองนะครับกำลัง ตั้งเวทีนะครับไม่มีงานอะไรนะครับแต่เราตั้งเวทีเพื่อทำการเซตระบบเสียงใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบไฟแสงสีใหม่ทั้งหมดนะครับ หลังจากไปออกการออกงานมาหลายการหลายงานนะครับ พี่น้อง โอ้ตอนนี้รถติดลม อ้าวสวัสดีครับเฮียอ้วน
สวัสดีครับเฮียหนวดครับ
โอ้เฮียอ้วน
โอ้เฮียหนวด
เฮียอ้วนเฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้ยสลองเครื่องเงินออนทัวร์สองมัน
โอ้ครับ
ครับ
เสียระบบใหม่ทั้งหมด
เซ็นระบบใหม่ครับเซ็นระบบใหม่
อ้าวรอชมครับพี่น้อง โอ้ยโซเซนซ้ำอีหยังนี่มันก็ขาดแล้วเนาะ
มีแนวดึงรถจะมีแนวดึงอยู่อ่ะ
สวัสดีครับเฮียสายันครับ
สวัสดีครับเอฟ ซี ไซเอฟ ซี ธรรมนูญซาว
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ขนอ
มันตีลายอยู่เนี่ย
บอลฝีซื้อ
ห้องเอาเนี่ยโอ้อาจารย์ขนอ สวัสดีครับ เฮ็ดแนวไหน โสมันหน่อยมันบ่มันบ่อันนั้นหรอก
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไหมพี่
สายเบลก็บ่ได้สายเบลคันกระชากก็ขาด
ดึงซอยมันซื่อนะ เออตรงมาตรง
ฮะ สายเบลสายเบลซ้ำในทีม คันเอาสายเบลน่ะ เพราะว่าเขาได้ซื้อใหม่ล่ะ ฮะอยู่บ่อยู่ก็เอารถมา <laughs> ติดลม เอือดเปียกครับ เกี่ยว ขอดลบกลับไปหุ่นมัน มัดเลย มัดเลยมัดหลายๆทบเลย ไหนอย่ากระซากเลยมันต้องค่อยไปคันกระซากก็ขาดอีก
โทษดีวะ
นั่น
นั่นไม่ได้ก็จะไปสลิง
เอา
ถอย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 
ลองเมืองลองเมือง เอาไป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  ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นนั้นขั้นนั้นว่าเบือน
เอา
เอาไหม
เอาเอาเอาหนึ่งสองสาม
เอาไป ไปโยไปโยไปโย
เดี๋ยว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  ท่านมุไป
มามันพี่เสื่อมหนาจะไปนะ เอาเอามา เอาไหม ไปไป มันถอยได้ปะ เดี๋ยวเด้อ ขั้นนี้ขั้นนี้โยกถอยได้อีกวะ ขั้นโยกถอยได้มันสิส่งได้นะเออเออเออ เอาไปไป ไป เอื้อนคนมาเอื้อนคนมา พ่อเออพ่อพ่อพ่อ ถ้าส่งไปบ้านนี่ ถ้าส่งไปนะมัน <laughs> บ่แม่นให้เราเดินหน้ามามาเกาะ
บ่ดึงบ่
แม่น
บ่บ่ให้ได้พุ่งไปเลย
พุ่งไปเลยได้อยู่
เออพุ่งไปเลย
มาสูกซอยกันเบิ่งนะ สูกซอยกันเบิ่งนะ
มามาสู้รับสู้รับสู้รับ
โซโซโซ นี่นี่กอหัวนี่ไปก่อนจ้ะ กอหัวกระจกไปก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เออขึ้นละขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออแห้งดีใช่ปะ ไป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  ไปไป เอ้ยบ่หาตะเดืองตัวเฮียอ้วนสู้กับไปอยู่
บ่ได้ขับบ่มีแห้งคือเราวะ
เนี่ยบ่โยกแต่โยกเนี่ยบ่โยกถอยแต่เรียกร้องเบิ่ง
คือจังผู้อื่นขับไปจังบ่มีแห้งคือเราครับนี่ไง
ว่าประกาศอย่าแห้งแล้ว
โอ้บ่
มันเป็นรถเจ้าของเนาะ
เท่าเกียร์ที่ให้ เอาขึ้นละพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วก็ยังทางจวดจวด
ไปหยอกหวยหมดอยู่ไหนพวกมัน เอาขึ้นแล้ว เอาใกล้สิเมื่อแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้ ทำการจูนระบบเซตระบบเสียงโดยอาจารย์คณอ อาจารย์คณอเซตระบบเสียงวะ
ครับ
ระบบไฟทำใหม่ไหมใหม่ทุกอย่าง
ไม่ครับ
จอเฮาก็ใหม่เลย จอเฮาซื้อมาใหม่เลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งจอใหม่ หุ่นอยู่ในแหลกครับ จอใหม่เลย ปรับปรุงใหม่ครับอ่อนทั่วสอง ไฟใหม่ทั้งหมดครับจอกับใหม่ทั้งหมดครับ power amp ใหม่ทั้งหมดครับ
ก็มีไฟวะนี่วะ สตาร์ทเครื่องเลยบ่
power amp ก็ใหม่ทั้งหมดครับ เฮียสายัณห์ทุ่มทุนสร้างครับ
ฝากด้วยนะครับออนตัวสองนะครับ วันนี้เราจะเซตระบบเสียงใหม่นะครับผมเตรียมผ้ามาเยอะเลยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่หนึ่ง
มาเพื่อเช็ดเช็ดเครื่องครับเช็ดเครื่อง power amp ก็ใหม่นะครับตู้ลำโพงดอกลำโพงเราก็ใหม่จากอ่าอเมเจอร์นะครับลำโพง
อืม ไฟแสงสีก็ใหม่
เสียงกลางอ่าเสียงอ่าไฟยังสีจาก เอฟ พี อี ครับบริษัท เอฟ พี อี นะครับ
จอก็ใหม่ครับ
จอเราเป็นจอ แอล อี ดี แบบใสใช่ไหม
<laughs>
ใสปุ่ม
โปร่งใส
ตอนนี้เราจะเซตระบบเพื่อ จะไปรับงานนะครับ คือรับงานเขาต้องเช็คคุณภาพมันเรียบร้อยก่อนเขาจึงคอยไปงานนะครับรับงาน แต่ถ้าไปรับแล้วเขาบ่มีคุณภาพเขาก็บ่ทันกล้ารับครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าคุณภาพเราจะเท่าไหร่นะครับผม
อืม
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับออนตัวสองครับติดต่อที่ไอที่เบอร์โทรผมเองครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สาม หก สาม เก้า ครับติดต่อเข้ากับบรรดาได้นะครับผม ตอนนี้คือคือใครได้มาขอโทษขอโทษคนมีเหตุได้นี่ ใช้ได้ใช้ยังมา
เอารอสักครู่ครับพี่น้อง
ใช้ไฟ
เดี๋ยวก็จะได้ฟังเสียงครับตัวระบบแล้วก็ฟังเสียงแล้วพี่น้อง
ภาคภาคอยู่ที่เสียบสายนี่
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับ
ก็อันยูเบียดบอก